สวัสดีค่ะ รับชากาแฟสักแก้วไหมคะ
อ่างั้นเอาชานมไข่มุกแก้วหนึ่งแล้วกันครับ
ได้เลยค่ะสักครู่นะคะ
เออ
นี่ค่ะ
ขอโทษจริงๆนะครับ
ขอโทษทำไมเหรอคะ
คือ ผมไม่รับแล้วได้ไหมครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
ผมไม่มีเงินเลยอะครับ
โอ้โห น่าสงสารมากเลยงั้นโมให้กินฟรีก็ได้ค่ะโมเลี้ยงเองอ่ะนี่ค่ะ
จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะอ่ะนี่ค่ะ
โอ้ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวยด้วยใจดีด้วยนะเนี่ย
<laughs> เรื่องสวยนี้รู้มาตั้งนานแล้วค่ะแต่จริงๆแล้วคุณก็ดูดีนะคะแล้วก็ดูปกติด้วยคนทำงานหาเงินเนาะ
<laughs> ครับ คุณโมครับ
ค่ะ
นี่ไข่มุกหรือลูกประคำครับเนี่ย
โอ้โหไข่มุกสิคะเนี่ยแต่ถ้าเกิดงั้นก็สวดมนต์ก่อนกินก็ได้ค่ะ
ลาม
เฮ้ย ดีเล่นตามล้อเล่นค่ะ <laughs> แต่ว่าคุณหน้าไม่ค่อยคุ้นเลยนะคะ
อืมพอดีผมไม่ใช่คนแถวเนี้ยครับ
อ๋อแล้วมาแถวนี้นี่มาหาใครเหรอคะ
มาหาอาจารย์คงครับ
อ้าว งั้นมีเรื่องเดือดร้อนเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ย อาจารย์อยู่ข้างบนนะคะเดี๋ยวโมพาขึ้นไปค่ะ
อ๋อขอบคุณนะครับ
ค่ะทางนี้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครั้งนี้มันต้องเริ่มจาก weight training
โป่งไม่อยากทามันเหนียวตัว
โป่งนั่นมัน whitening หรือเปล่า
เอาเหรอ
มึงต้องสร้างกล้ามเนื้อแขน
ทำยังไง
ทองทำให้มันดูที่เนี่ย
อ๋อ นี่ครับ นี่นะ
โอ้โหหยิบเหมือนเบาเนาะ
เบาครับเนี่ยอย่างนี้ก็ได้
แค่นี้ วาง
โอ้ย
โอ้ย โอ้โหตา มันไม่ใช่เบาๆเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมแสดงว่าโป่งเนี่ยที่แขนมีแต่ไขมันไม่มีกล้ามเนื้อเลยเนี่ย
โป่งเอางี้ตอนที่ยกอะโป่งก็ออกเสียงช่วย เผื่อมันจะช่วยได้ไง
มันมีพลัง
ใช่
ยังจะหัวใจใจหัวเยอะ
เสียงนะเอาไว้ร้องตอนยกไอตอนยังไม่ยกไม่ต้องร้อง
เอาเหรอ
โอ้ย
เฮ้ย
อีก เก่ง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 เอ้ยโอ้โหโอ้โหเป็นไง
ตา ไม่ไหวอะดิ
โอ้เอางี้ผมว่าเอาฝึกกล้ามท้องก่อนดีกว่า
ฝึกกล้ามท้องเลยอะนอนเล่นเนี่ยตัวนี้
นอนยังไงเอาหัวไปไหนเนี่ย
ก็เอาหัวไปคนละฝั่งกับเท้าไง
ไม่ใช่ตาเขาหมายถึงว่าหันหัวไปทางนู้นหรือหันหัวมาทางนี้
ทำไงครับขึ้นลงปกติใช่ไหม
เอ้ยถ้าขึ้นลงปกติแบบนั้นสร้างกล้ามเนื้อท้องได้ช้ามันต้องมีอุปกรณ์ช่วย
ยังไงครับตา
นี่ ไอ้ท้อง
ครับ
มึงเอาอันนี้ไป
ครับตา
เอาไว้ตีท้องให้โป่ง
เพื่อ
เอามันช่วยกล้ามเนื้อท้องไงให้แข็งแรงอันนี้
เอ้านี่มาตีให้มันเข้าจังหวะหรือไง
ไม่ใช่เดี๋ยวตาจะถืออย่างเงี้ยพอเองเด้งตัวขึ้นเอาหัวโขกมงเนี่ย ให้ดังมง
หัวแตกก่อนนะตานี่เล่นอะไรพี่เลนพี่เลนจริง งั้นตาทำให้ดูหน่อยได้ไหม
โอ้ยตาแก่แล้ว ไอ้ทองทำให้มันดูหน่อยว่าเข้าใจยากวะ
โป่งทำไมไม่รู้เรื่องเลยอะ
ตีท้องตีท้อง
เอากล้ามเนื้อท้อง ข้างหลังไม่เป็นไร
นี่ไอ้ท้องเนี่ยดูไอ้ท้องเนี่ย
ไอ้ทองไอ้หน้าเล่นลิเกหน้ามันหวาน
จริงเหรอ
ไปหัดลิเกไหมตารู้จักกระยอดอร่อยเดี๋ยวฝากให้
โอ้ยลิเกดัง
โอ้ยยอดอร่อยนี่เพื่อนเลย
เหรอ
ไอ้นี่เจ้าชู้ไอ้ยอดอร่อยเนี่ย
เหรอ
โป่งนี่เอาเรื่อง
รู้ประวัติเหรอ
โดนเมียไล่แทงรอบรถบัสเลย
คุยเรื่องลิเกสอนรามดีกว่าครับตา
คุยเรื่องยอดอร่อยดีกว่า ซื้อนมจืดไปให้นางเอกลิเก
อ๋อเหรอ
เมียมาเจอพอดีวิ่งรอบรถเลยลิเกกลัวมีด
เฮ้ยสนุกว่าคุยเรื่องลิเกเนี่ย
เรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงแปลกจัง
มีคนเล่าให้ฟัง
เอ๊ะมันต้องทำยังไงครับผมลืมแล้วครับตา
นอนลงแล้วก็เด้งขึ้นมาพอเด้งขึ้นมาแล้วก็เอาหัวเนี่ยมงท้องเนี่ย
ครับ
เด้ง
เบาไปไหมตาผมไม่ค่อยได้ยินเลย
เบา
มันเบาไปอ่ะ
อ๋อได้เขาจะได้เป็นตัวอย่าง
ใช่เดี๋ยวพ่อนั่นเอา เด้ง ดังให้กลางวันกันนิดแรง
ๆช้าไปอ่ะเดี๋ยวผมช่วยนับดีกว่า
ได้
1
เดี๋ยวตาช่วยด้วย
1 2
แดง
3
โอ๊ยโอ้โห ตาเก็บเลย เก็บเลย ดอกนี้มีห่อเลือดแล้ว
อุ้ย
เป็นไรเป็นไร
เอ้ยทำไมมันไม่ตรงอ่ะมันนูน
ไม่ใช่มันนูนมันโน
เห็นไหมได้ทั้งกล้ามเนื้อท้องกล้ามเนื้อหัวเนี่ยกล้ามเนื้อขึ้นแล้วเนี่ยเห็นไหม
พูดฝรั่งได้ด้วยเมื่อกี้นี้
ฝรั่งว่าไง
โน
เชิญค่ะนี่ค่ะอันนี้ค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ไม่เป็นไรเชิญนั่งเลยค่ะ
อ้าว
สวัสดีครับอาจารย์
ก็ถอนของให้แล้วไงแล้วมีอะไรอีกอะ
สงสัยจะมาทำเสน่ห์เพิ่มเปล่า
พี่นี่หล่อขนาดนี้จะทำเพิ่มอีกเหรอ
อาจารย์ครับ คือผมรู้สึกเหมือนว่ามีผีตามผมอะครับ
ผีผู้หญิง
ใช่ครับคือผมได้ยินเสียงคนมากรี๊ดข้างหูผมเป็นเสียงผู้หญิงอาจารย์รู้ได้ไงครับเนี่ย
เอ้ย อาจารย์มีจิตสัมผัส
แล้วเขาต้องการอะไรจากผมเหรอครับอาจารย์
ตอนนี้เองมีเคราะห์มากเลยเนี่ยถึงขั้นเสียเงินเสียทองนะต้องทำพิธีครั้งยิ่งใหญ่สักครั้งหนึ่งถึงจะปลอดภัย
งั้นถ้าอย่างนั้นทำเลยได้ไหมครับอาจารย์
แต่ว่า เองต้องจ่ายค่าครู ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ เพราะอาจารย์ต้องเสียงมากกว่าเดิมอะ
ทักปุ๊บเสียปั๊บ
ได้ครับผมยอมจ่าย
อ๋อแต่ทำพิธีวันนี้ไม่ได้หรอกค่ะ
ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าตอนนี้อาจารย์เขาติดต้องนั่งสมาธิต่อแล้วถึงเวลานั่งสมาธิแล้วค่ะเดี๋ยวกลับไปก่อนนะคะเดี๋ยวโมโทรตามค่ะ
แล้ว ระหว่างนี้ผีจะไม่ทำอะไรผมใช่ไหมครับ
โอ้ไม่ทำอะไรหรอกค่ะกลับบ้านไปสวดมนต์แล้วก็แบบอุทิศส่วนกุศลลองดูนะคะ เผื่อจะช่วยได้
โอเค ได้งั้นเดี๋ยวผมลองดูแล้วกัน งั้นผมไม่กวนแล้วนะครับ
ค่ะ
อ๋อโมทำไมวะ
คิดจะหลอกเขาใช่ป่ะลุงอ่ะ
เปล่า ลุงช่วยเหลือเขา
ไม่เชื่อเห็นกับตาเลยค่ะเมื่อกี้เห็นยิ้มให้กันเลยค่ะ3 คนอ่ะ
ฉัน3 คนจะอารมณ์ดีไม่ได้เลย
มันแปลกไงอย่าให้รู้นะว่าจะหลอกคนอีกอ่ะ
จะรู้อะไรพี่ลุงเขาอยากช่วยจริงๆพี่โมเป็นไรเนี่ย
ไปจะนั่งสมาธิแล้ว
ไปยิ้มไม่ได้ซะละคนจบแล้ว
ไม่ได้แปลก
พี่ยังยิ้มตลอดเลยผมเคยว่า
บ่อยด้วยนะ ขยันยิ้มเศร้าก็ยิ้มอะไรก็ยิ้มไปหมด
มันไม่เหมือนกันค่ะ
เนี่ย มึงมีแฟนใหม่ยังอะ
โสดค่ะโสดให้ผู้ชายเสียดายเล่น
นี่คนเสียดายปะ
เงียบกริบ
<laughs> กูกะแล้วคนอย่างมึงอะ
เนี่ยฟ้าใสกำลังจะซื้อเสื้อผ้าใหม่อะ มีใครเอาอะไรไหมอะเดี๋ยวสั่งให้
เอารองเท้าคู่นี้
โอเคได้
38
โอเค สั่งให้เรียบร้อยแล้ว
น่ารักจริงๆเลยน้องสุดที่รัก
เก็บเงินปลายทางค่ะ
กูคิดอยู่แล้วล่ะคนอย่างมึงไม่มีความจริงใจ ไปเปลี่ยนกางเกง
อะไรเป้าแตก ไม่นี่
ถ้าอยากมีลูกอ่ะห้ามใส่กางเกงรัดค่ะ
ใครบอก
คนโบราณ
ไม่เกี่ยวหรอก
เกี่ยวค่ะพอมันรัดมันก็กดทับไข่มึงทำให้ผลิตอสุจิได้ไม่เต็มที่ไง
ของมึงก็ไม่หลวมเลยนะของมึงก็รัดติ้วเลยนะ
กูอยากมีลูกมั้ง
กูถอดก็ได้
ไม่ต้อง
ทำไมโบราณเขาว่ามีลูกยากอีก
อย่าใส่มาอีกก็พอเนาะ ไอ้สิน
อะไรอะ
ห้ามเอามือถือไว้ในกระเป๋ากางเกงนะคะ
ทำไมมันทำให้มีลูกยาก
ใช่
ไม่เกี่ยวหรอก
เกี่ยวค่ะ
ใช่พี่เพราะว่ามือถือเนี่ยมันมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ
ว่ะ ข้อนี้เนี่ย น่าจะมีส่วน สงสัยต้องไปเช็คละ
ที่โรงพยาบาล
ที่ห้องมึงเนี่ยไป เช็คหน่อย
โอ๊ย
แป๊บเดียวแหละกูลวก
เอาโทรศัพท์ไปถ่ายคลิป
มึงหรือว่าที่อีคู่นี้มันไม่มีรูปเพราะว่ามันถี่เกินไปปะวะ
ก็น่าจะใช่นะพี่พอมันถี่เกินเนี่ยมันจะทำให้ตัวอสุจิเนี่ยไม่แข็งแรง
รู้ดี
เรียนมา และบางทีเนี่ยก็จะผลิตไม่ทันด้วยนะ
โอ้ย กูยังไม่ได้ผลิตเลยสักตัวเนี่ย
ลองดู
โอมนะมา มามะ จงมา โอมเพียง ไม่มาเว้ย โอม มามะมานะมามานะโอมเพียง ไปไหนของมันวะ จะมาหรือไม่มา โอมนะมา มามะนะมา ไม่มา ไปไหนของมันวะ หรือว่ามีใครจับตัวมันไป
เสร็จแล้วจ้า
ไวจัง
เอ้าไม่อ่ะก็สวยแล้วเนี่ย
ปิดเครื่องหนีอีกแล้ว
ลูกนี่เหรอคะ
ผู้ชายอ่ะ
แล้วไหนบอกโสด
เฮ้ยอีนี่เราโสดได้แค่แป๊บเดียวแหละ
นี่พี่วิทย์แล้วทำไมต้องหงุดหงิดด้วยอ่ะ
ก็มันไม่รับโทรศัพท์แล้วก็ปิดเครื่องหนีอีกมันยืมเงินไปบอกจะคืนก็ไม่คืนตามสัญญา
ก็มึงไม่จำอะค่ะ
ความรักมันทำให้คนตาบอดจ้ะ
ไม่เกี่ยวกับความรักโง่ล้วนๆ
อ้าว
พี่ก็พูดตรงเกิน
ทำผมหน่อยจ้า
พี่โม
นั่งค่ะ
ค่ะ
คู่กันเลย
ฮึบ
แล้วเดี๋ยวนี้ไม่มีน้ำมีเนิ้มอะไรติดไม้ติดมือมาฝากเลยไง
โหพี่วิทย์อยากกินก็โทรสั่งสิ
อ๋อก็นึกว่าจะมีน้ำใจเนาะ
โอ้ยแซ่ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณโมใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะใช่ค่ะใครคะเนี่ย
เต็มถังครับจำได้ไหม
อ๋อจำได้ค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะ
ตอนนี้คุณโมอยู่ไหนล่ะครับผมมาหาที่ร้านน้ำไม่เจอเลย
อ๋อโมมาทำผมอยู่ท้ายซอยอะค่ะมีอะไรเปล่าคะเนี่ย
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมไปหานะ
อ๋อค่ะค่ะ
แหม เดี๋ยวนี้หัดนัดผู้ชายเนี่ย
อีอะไร
เดี๋ยวแฟนใหม่เหรอ
ไม่ใช่แฟนลูกค้าเขามาหาลุง
เดี๋ยวนะมาหาอาจารย์คงแล้วทำไมโทรหาพี่โมอ่ะ
เฮ้ยเขาอาจจะติดใจน้ำก็ได้ เมื่อวานให้เขากินฟรี
ติดใจน้ำติดใจมึงอะ
เดี๋ยวก็รู้น้ำกับโมอะไรอร่อยกว่ากัน พี่ไปแทนไหม
โอ้สภาพทำผมไปซะไปอีแก่
เป็นพระค่ะมึงบาปนะวันนี้
โอ้จนป่านี้ก็ยังไม่เปิดล้วนเปิดร้านกันโว้ย โอ้ยเอา โอ้ยตาหมาย
เดี๋ยว
แบกอะไรมาแล้วเนี่ย
แบกอะไรค่อยๆลากมาเนี่ยแบกไม่ไหว เนี่ยเครื่องซักผ้าใหม่ไง
โอ้โหนี่ซ่อมจนรวยเนาะ
ไอ้ไม่แพงหรอกไม่ได้ร่ำได้รวยอะไรหรอก
โอ้ยไม่แพงอย่างต่ำก็ต้องมีขั้นหมื่นนั่นแล้ว
โอ้ยไม่ถึง
เฮ้ยไม่ถึงหมื่นเหรอ
ไม่ถึง
ไหนเขาดูดิเผื่อไปซื้อบ้าง
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวต้องแพ็คดีๆไงเดี๋ยวเอานู่นนั่นเหรอ เดี๋ยวมันร่วงเรื่องมา เดี๋ยว อะไรวะ นี่มีอะไร
แม่ รุ่นนี้ไร้สายด้วยเนอะ
ประหยัดไฟเบอร์10เป็นไง สนใจไหมล่ะ
ไม่เอาอะ
ทำไมไม่เอาอะ
ไม่ชอบฝาบนอย่าได้ฝาหน้า
อย่างนี้ก็เป็นฝาบนได้นี่
ไปเอาไปซักไปซักซะ
อุตส่าห์ลากมา
มีแค่นี้แหละแกใส่กล่องใหญ่เพื่ออะไรเนี่ยฮะ
เอ้ากันกระแทกไงเผื่อ เดี๋ยวเสียหายระหว่างทางระหว่างเดินทางอะ
เอาที่สบายใจด้วยกัน
ไปเดี๋ยวไปเช็คเครื่องก่อน
เอาเลย
ให้มันใช้งานได้ดีหน่อย อุ๊บโอ้ย
S S
เฮ้ย
S S S
โอ้โห ไอ้โป่ง
S S
นี่ทำไมจะลดน้ำหนักไง
เปล่าครับพ่อคือโป่งวิ่งซ้อมมวย
ซ้อมมวย ซ้อมไปทำไมอ่ะ
เอ้าก็มันมีคนมาท้าโป่งไงโป่งก็ต้องชกดิพ่อ
ลุงต่อยเป็นเหรอ
ไม่เป็นอ่ะตาหมายกำลังจะสอน
มานี่มานี่สอนให้มานี่นี่ตรงนี้เลย
S S S
ใครว่าชื่อเอสเนี่ย
พลังเสียง
อ๋อเอาเราตั้งการ์ดเนี่ยตั้งการ์ด เนี่ย
โอ๊ย เจ็บอ่ะ
โอ้ยังไม่เริ่มไปดูแล้วไม่รอด
เอ้ากาดเขาก็ตั้งงี้ไม่เหรอ เอ๊ะ
มึงไปบังตาเมื่อกี้เห็นไหมเนี่ยพอสอนให้กันหน้าเป็นอย่างเงี้ย หน้าไม่พอใจอ่ะ มึงไปต่อยเขาเจ็บยิ่งกว่านี้อีก
ตอนนี้เจ็บที่ใจ
ตลก
พวกเราเป็นแก๊งคนสวย
สวัสดีครับ
มาทำอะไรคะเนี่ย
อ๋อผมมาหาคุณโมอะครับ
อุ้ยหล่อเลย
หยุดหยุดมึงมีไอฟอร์มอยู่แล้วเนาะ
นี่ คุณเต็มถังมาทำไมเหรอคะ
อ๋อ ผมจะเอาค่าน้ำเมื่อวานมาจ่ายให้คุณโมอะครับ
โอ้ไม่เป็นไรเลยค่ะโมให้กินฟรี
อุ้ยไม่ได้ครับของซื้อของขาย เราไปเถอะครับ
ให้ก็เอาค่ะขอบคุณนะคะ
ค่าทำผมอย่าลืม
เท่าไหร่อ่ะ
120
เดี๋ยวผมจ่ายให้เองครับ
อุ้ยจ่ายให้ทำไมคะ
ก็ถือว่าเป็นค่าดอกเบี้ยค่าน้ำเมื่อวานไงครับ
อุ้ยพี่ดอกเบี้ยวันละ120เลยเหรอ
เออเอามาก่อน อุ้ยตังกูแล้ว
แล้วคุณเต็มถังมาทำไมอะคะเนี่ย
ก็ มาหาคุณโมครับแล้วก็กะว่าจะแวะมาหาอาจารย์คงด้วย
คือนี่มาหาอาจารย์คงทำไมเหรอคะ
คือผมยังรู้สึกว่าเหมือนมีผีตามผมอยู่เลยอะครับ
แต่เหมือนวันนี้ลุงไม่น่าจะว่างนะคะเดี๋ยวโมไปเช็คให้ค่ะ
ได้เลยครับขอบคุณมากอ๋อแล้วก็นี่ ช็อกโกแลตดูไบครับ ซื้อมาฝากคุณโม
อันนี้ซื้อมาฝากโมหรือซื้อมาดูใจอะไรคะหรือเปล่าคะ
งั้น เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นั่นไงนั่นไงเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มึงนี่เอาใหญ่แล้วนะอีโม
เสียอาการนะมึงอะ
ไม่เขาเป็นลูกค้าของลุงแหละ อ่านมาฝากลุงมั้ง
มึงยิ้ม
แล้วช็อกโกแลตดูไบคืออะไรวะ
โอ้ยอีนี่มันนอกมาก
ดูนี่ดิ
จะคอยดูนะว่าเป็นลูกค้าหรือว่าลูกเขยกันแน่
เขามาหาลุงแหละ
อธิบายอีนี้ก่อนดูไบคืออะไร
คืออะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> กินด้วยกันไหมกินด้วยกันไหม
กินไม่เป็นหรอก
เป็นหัวใจด้วยอ่ะ
ลองกินลองกิน
งงเลยสิแดกแต่ถ้วยฟู
ฉันหน่อยค่ะฉันหน่อยเร็วฉันหน่อยเร็วพระเร็ว
ไหนลองยับยับสักยับ แล้วมันจะไปถึงคู่ต่อสู้ยังไงวะยับอย่างเงี้ยยับเงี้ยเนี่ย
อุ้ย มันโดนมันก็ตาแตกสิครับเนี่ยพ่อ
ก็ไง
โอ้แล้วต้องทำไงอะครับ
ฝึกหลบหมัด
โป่งนี่นะ
หลบหมัดเนี่ย
ครับ
นะ1 2 3 1 2 3โอ้
โอ้โหพ่อ
มึงก็หลบสิ
ก็หลบได้ไงก็พ่อต่อยมาทางที่โป่งหลบทำไมเรา
ดูนี่ดูนี่ หลบไปเนี่ย1 3 1 3 1 3ง่ายแค่นี้เอง
มันเล่นตลกให้โป่งดูอะครับเนี่ยมือพ่อพ่อก็หลบได้ดิอยากได้แบบไอ้พวกเขาเรียกอะไรนะพ่อ
แม่ไม้มวยไทย
นั่นแหละนั่นแหละ
จระเข้ฟาดหาง
ยังไงอ่ะ
นี่ รู้เตะพลาดปั๊บนี่เลยมาเลยเนี่ยปุ้งนี่เลย
อันนี้เขาเรียกจระเข้ฟาดหาง
ใช่ลองดิ โอ้โห จระเข้พิการมึงอะ จระเข้หางด้วนมากสั้นไปปักษาแหวกลัง
ทำไงพ่อ
ต่อยขวามาเหวี่ยงมา เนี่ย ปุ้งเนี่ยฟันยางเข้าคอติดคอตายดิ้นก็เดี๋ยวตายมึงอะ
คือออกหมัดช้าหรือไงพ่อ
ใช่
อย่างนั้นไม่ออกหมัดแล้วโป่ง ศอกไปแล้วพ่อ
ปั๊บ ตาบอด ปั๊บนี่เบ๊ะจริงไหมเนี่ย จริงป่ะ
เตะซ้ายไป
ไหนนะเดี๋ยวนะ นี่เนี่ยไปแล้วเนี่ย ปุ้ง มึงกล้ามเนื้อมึงระบมอะเป็นเดือนอะมึงก็เดินในซอยเดินอย่างเงี้ย มึงต้องฝึก
เอางี้พ่อ ชกแทนโป่งเลย
อะไรนะ
เก่งขนาดนี้ชกแทนโป่งเหรอ
โอ้ไม่เอาหรอกกูกลัวเขาตาย